หลายคนรอมานานแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ผมปรับราคานะครับวันนี้บอกเลยว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกสีเดียวปี 2539 แบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกปี 2539 ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับนะผมเคยให้ราคาสูงถึงเหรียญละ 10,000 บาทแต่เมื่อมีการเจอกันเยอะครับมีการเจอกันเยอะแยะมากมายแล้วผมมีติดอยู่ในมือหลายเหรียญครับแล้วในช่วงนั้นคือขายไม่ออกขายไม่ได้ครับไม่มีคนซื้อขายไม่ได้ครับราคาก็เลยร่วงตกลงไปนะเหลือ เหรียญหนึ่งนะซื้อได้อยู่ประมาณ 5,000 7,000 หรือประมาณนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับนะผมประกาศปรับราคานะครับปรับราคาแล้วนะครับนะขึ้นมาเป็นเหรียญละ 10,000 บาทเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นนะครับผมมีเหลืออยู่ในมือเพียงแค่เหรียญเดียวเหรียญนี้เท่านั้นเองครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกสีเดียวนะต้องบอกเลยว่านะครับเหรียญกาญจนาภิเษกสีเดียวที่เป็นเนื้อนิกเกิลนั้นนะครับเรามีตอนแรกเลยนะครับนะก็คือจะมีแบบนี้ที่ผมจะมาเป็นตัวอย่างให้ก็คือเหรียญนะ1บาท1บาทกาญจนาภิเษกสีเดียว เหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกสีเดียวแบบนี้นะอันนี้คือเป็นนิกเกิลเนื้อนิกเกิลแล้วก็นะมีเหรียญ2บาท2บาทแล้วก็มีเหรียญ5บาท มีเหรียญ5บาทแบบนี้นะครับนี่คือตัวที่เป็นนิกเกิลนะที่เป็นนิกเกิลมีเหรียญ2บาทนะฮะส่วนเหรียญ10นั้น เหรียญ10นั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเหรียญแบบนี้ครับนะกลายเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญ2สีเป็นเหรียญกาญจนาภิเษก2สีแบบนี้นะครับนี่คือเป็นเหรียญ10ครับเป็นเหรียญ10คุณสังเกตไหมว่ามีรอยต่อทองเหลืองแล้วก็สีขาวอยู่ด้านนอก นี่แหละฮะจะมีรอยต่อครับเขาเรียกว่าเป็นเหรียญ10 2สีกาญจนาภิเษกครับแต่นะถ้าคุณมีเหรียญสีเดียวแบบนี้ปัจจุบันนั้นนะมีความต้องการของตลาดนะตลาดเนี่ยนะต้องการเหรียญที่เป็นเหรียญที่นะเหรียญ error ค่อนข้างที่จะเยอะก็คือมีการผลิตผิดพลาดแล้วหลุดออกมาเหรียญรุ่นนี้คุณสังเกตให้ดีนะว่าเนี่ยเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มีสนิมกินด้วยนะมีสนิมกินมีขี้ไคลสนิมเนี่ยไม่สามารถปลอมได้นะเพราะสนิมเนี่ยต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลากว่าที่จะสนิมเขียวจะขึ้นแบบนี้นะครับจะขึ้นแบบนี้นะนั่นแหละนะแต่ปรากฏว่าเนี่ยฮะเราเจอเหรียญ10รุ่นนี้แล้วแต่ก่อนน่ะเจอกันเยอะด้วยตอนผมประกาศรับซื้อมีคนเจอกันเยอะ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 ไม่รู้จะเยอะยังไงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเหรียญอะไรเหรียญแปลกเหรียญอะไรมีอยู่ในมือไม่รู้ไม่กล้าไปใช้นะแต่จริงๆแล้วคือเหรียญที่ ผลิตผิดพลาดมา นะคุณสังเกตไหมว่าไม่มีไส้กลางไม่มีรอยต่อเลยเหรียญนี้ไม่มีไส้กลางไม่มีรอยต่อเลยครับเป็นเหรียญ10กาญจนาภิเษกสีเดียวนะไม่มีรอยประกบเลยครับไม่มีรอยประกบอะไรทั้งนั้นครับเป็นเหรียญสีเดียวแท้ๆอย่างที่ผมเคยสอนไว้ใครมีแบบนี้แต่ก่อนนะราคาเนี่ยเคยพุ่งสูงเหรียญละ 10,000 นะผ่านใช้ก็เหรียญละ 10,000 แต่นะมีช่วงนึงคือมันได้มาเยอะ มันได้มาเยอะมากแล้วผมก็ส่งเกรดต่างประเทศบ้างอะไรบ้างแล้วก็ขายลูกค้าไปหลายเหรียญหลายเหรียญจนตอนนี้ผมเหลือแค่เหรียญเดียวเหลือแค่เหรียญเดียวแล้วแต่ตลาดนั้นต้องการครับตลาดนั้นต้องการครับเขาอยากได้กันตอนนี้นะฮะใครมีแบบนี้นะครับติดต่อผมได้นะแบบนี้แบบ10แบบนี้อย่าไม่เอานะ10แบบนี้นะครับนะ10แบบนี้นะคุณต้องดูรายละเอียดด้วยว่ารับแบบไหนนะเอาแบบนี้นะครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อจริงๆนะดูขนาดอันนี้เป็นเหรียญ5เหรียญ5เหรียญ5เหรียญ10เห็นไหม นะเหรียญ5เหรียญ5เนี่ยราคาก็ยังไม่แพงหรอกครับนะเหรียญ5เนี่ยนะสภาพไม่ผ่านการใช้ก็ยังหลัก10อยู่ไม่ได้แพงอะไรนะเหรียญบาทไม่ต้องพูดถึงเลยนะผลิต270ล้านเหรียญนะ200กว่าล้านเหรียญเพราะฉะนั้นนะรุ่นนี้เหรียญบาทก็เยอะครับเหรียญบาทใครมีแบบนี้ไม่เอานะผมไม่ได้รับนะเหรียญบาทไม่เอานะเหรียญบาทถ้าเป็นตัวที่แบบว่าด้านหัวกับด้านก้อยอย่างที่เดียวไม่เอานะแต่ถ้าเกิดอย่างบางทีนะตัวที่แบบว่านะหัวกับก้อยสลับกันอย่างนี้หัวกับก้อยสลับกันอย่างนี้ นี่นะอันเนี้ยนะอันเนี้ยนะแบบนี้นะเอานะแบบนี้นะเอานะ นะใครมีเนี่ยนะสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะ Facebook นะ Facebook นะ Facebook นะปาหนันนะปาหนันLine @ปาหนัน88นะครับโทรศัพท์ 054-07303 นะครับหลายคนบอกว่าหายากใช่แล้วครับเพราะว่าหายากแต่ว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายเป็นเหรียญที่หาได้จริงมีคนหาได้จริงๆฮะขอแค่นะดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับไม่แน่นะคุณอาจจะโชคดี 10,000 บางคนก็ทำงานเป็นเดือนเลยนะแต่เนี่ยหาเหรียญขายผมได้แน่นอนครับติดต่อหาผมได้ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน88โทรศัพท์ 054-07303 ย้ำแล้วนะว่าผมรับแบบไหนนะครับนะคุณสามารถติดต่อผมได้นะฮะอย่างถ้าเกิดเวลาติดต่อแล้วนะจะมีทีมงานเขาให้รหัสแอดมินแล้วก็นะเขาจะได้นะติดตามขอเลขสลิปเวลาคุณส่งมาขายเลยเขาติดตามให้นะของจะได้รู้ว่าอยู่ไหนอยู่ไหนเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาได้เปอร์เซ็นต์จากการดูแลคุณนะเขาได้เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงหรอกคุณคือบุคคลสำคัญนะเขาไม่ปล่อยคุณหรอกถ้าเกิดคุณมีของที่เรารับซื้อมาขายไปจริงๆครับ